ฉันลอง search ภาพเมืองจากโปสการ์ด ไม่พบผลลัพธ์ใดๆ ไม่มีในแผนที่ ไม่มีข้อมูล ไม่มีแม้แต่ชื่อคล้ายกัน ฉันกลับไปค้นสมุดวาดเก่าของฟ้า พบภาพหนึ่งที่เหมือนกับเมืองในโปสการ์ดนั้นเป๊ะๆ พร้อมคำเขียนเล็กๆ ที่ฉันไม่เคยสนใจมาก่อน เอเธอร์ เมืองที่ไม่มีในแผนที่ คนที่เคยอยู่จะจำไม่ได้ว่าเคยมา คนที่จากไปจะไม่มีใครจำได้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้น ฉันเริ่มฝันถึงเมืองในภาพ ฝันว่าเดินข้ามสะพานไม่มีปลาย ฝันว่าเห็นฟ้ายืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าตึกสูง ยิ้มให้ฉันยังอ่อนโยนแล้วพูดว่า เธอมาถึงแล้วใช่ไหม เช้าวันนั้นเองมีโปสการ์ดอีกใบส่งมาถึงฉัน บนหน้าการ์ดเป็นภาพถ่ายของฉันกำลังยืนอยู่ในเมืองนั้น ข้างๆฟ้า ด้านหลังเขียนว่า ยินดีต้อนรับ อย่าลืมทางกลับ ถ้ายังอยากกลับ เพราะบางเมืองอาจมีไว้สำหรับคนที่อยากลืมโลกใบนี้ แต่เมื่อไปถึงแล้ว อาจไม่มีใครลืมเราได้อีกเลย กด Subscribe ไว้ติดตามเรื่องหลอนหลากหลาย ช่องประตูแดง RedDoor Channel